ตอนนี้อยู่ร้านทอน มาซื้อกลับบ้าน ให้ตักช่วยไหม ยุ่งเหรอ
ไม่รอหาอันนี้เอ้ยอันดับ
นี่กี่ขีดสามขีด
มันเกินยัง
สองโลสองโลมันได้เลย
แต่มันได้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสองชุดเหรอ
น้ำจิ้มกับกับผักค่ะ
อ๋อ โลเดียวไม่ได้
โอ้เดียวก็มันมันโลมันเลยสามขีดมันก็จะได้สองโลนะพ่อ
อืมโอเคเอามาชั่งดูก่อนมันอัตโนมัติวางเลยไฟมันจะขึ้น สี่ขีดเกินมาหนึ่งขีด
อ๋อมันก็ต้องรวมกับอันนั้นแหละ
ก็พอก็ก็คิดตามขีด
อันนั้นเท่าไหร่
อัน
อันนี้ช่วงดึกนี่จะ
เกินยี่สิบสามบาทจ้ะ
เหลือน้อยลงเพราะว่าคนเยอะมากนะครับ ร้านทอนเข้าร่วมโครงการ
ใช้ใช้โครงการ
คนละครึ่ง
คนหนึ่งสามร้อยคนหนึ่ง
ร้อยยี่สิบสาม
ค่ะ ของอันนี้สามร้อย
จ่ายสองเครื่องใช่ไหม
สแกนได้ทั้งสองอันบอจ้ะ
ใช่ทั้งสองเครื่องเลย
เพิ่มยอดขายเล่นว่าขายนี้ก็จะ
ไม่จ้ะ ได้ได้อยู่จ้ะ
เยอะขึ้นก็เก่า
ไม่จริงว่ามันดีแหละ
อืม
แต่ก่อนเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาเปิดอันนี้พร้อมของก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อันเฮ็ดอันเนี้ย
อื มโครงการคนละครึ่ง
ไม่จ้ะ
อ๋อเพิ่งเข้าร่วม
ทำเส้นพิเศษถาดหนึ่ง
อันนี้บรรยากาศ กลางคืนนะครับของร้าน
ฉลอง
<laughs> ฉลอง อ่ะฝากหน่อย ฉลองเปิดร้านใหม่ใช่ไหม
เพื่อนรัก
<laughs> ฉลองเปิดร้านใหม่นูนาช็อปนะครับ กับทอนหมูกระทะ โชคดีทุกคนทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดสด บ้านฝางนะครับ ประมาณ ทุ่มครึ่งตลาดก็ยังไม่วายเท่าไหร่เลย เอาไปซื้ออะไร
สิบบาทไหมคะ
ฮะ
อะไรแม่ได้ใจให้บ่นี่มันอันนี้น้ำมันบ่
เว้ย ไม่ได้เอาตังค์มาด้วย
สิบบาท
ฮะ
นั้นเขาเจ้าขายอะไรกับข้าว ไปซื้อนมก่อน เข้าไหนโลตัสหรือเซเว่น โลตัส อันนี้แวะมาซื้อ แพมเพิร์สนะครับ ของนิชาหมด
สุกก็สุกเนาะก็ตะเล็ดตุนแล้ว
คุณหน่อยขาแข็งพออย่าง
ก็กินอยู่โรงเรียนแหล้วกินได้ห้าคำบ่
สุกยัง
ก็นั่น
บ่มีฮอดหม้องเข้าเพิ่น
สุกยังไม่นะ
บัวเทิงคนบ่หัวสุกไม่สุกค่ะ
สุกยังครับ
ยังค่ะ
ยังไม่สุก
จนกว่าแม่จะอิ่มค่ะ
นั่งนั่งพอปวดนะ
มา มานางกินน้ำกันแล้ว
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว ได้เดี๋ยวใส่จานเอาใส่ถ้วยมานี่ไหมแกนี่ไหม เทเลย